เอาทุกคนวันนี้จะพามาทานเกาเหลาเนื้อเปื่อยนะครับแถวลาดหญ้าหรือวงเวียนใหญ่นี่เองนะครับร้านติดอยู่ริมถนนเลยนะครับนี่ฮะต้มกันแบบนี้มีครบเครื่องในทุกอย่างสามชั้นเอ่ยไส้เอ่ยเป็นร้านไหนไปไม่ได้ครับตลาดพลูโอชาครับร้านนี้เด็ดและดีเพื่อนๆแนะนำมาต้องลองมาทานนะครับพอมาถึงก็ถ่ายเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนดูก่อนเลยน้ำซุปนี่หอมจริงๆบอกแบบนี้เลยนะครับหลังจากเนื้อที่เขาหั่นมาแล้วเขาก็จะมาใส่ไว้ในถาดนี้นะครับวันนี้ผมขอสั่งเป็นเกาเหลาเนื้อเปื่อยอย่างเดียวนะครับได้แล้วนะครับเนื้อเปื่อยชามนี้ของผมนะครับนี่ฮะหน้าตาน่ารับประทานแล้วราคาไม่ได้แพงด้วยนะครับเติมน้ำซุป แบบนี้เลยเปื่อยๆมาแบบนี้เลยเดี๋ยวลองชิมกันก่อนดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับขอทานกับข้าวสวยนะครับนี่ฮะสเต็ปเราแล้วก็ใส่เครื่องปรุงก็คือพริกน้ำตาลน้ำปลาน้ำส้มปรุงใส่ถ้วยไว้แล้วลองชิมเนื้อเปื่อยก็คือดีครับ เข้าเนื้อดีผมชอบนะครับ รสชาติดีเลยต้องบอกแบบนี้เลยร้านเขาเนี่ยเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะครับริมถนนลองไปดูกันได้ขอบคุณครับ